สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมนะครับนิจิคนเดียวเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรดีอ่ะวันนี้นะครับทีมงานนะครับ จี เอ็ม ทั้งของไทยแล้วก็ญี่ปุ่นไต้หวันนะครับก็คือเผยนะครับ collabo มาที่เรียบร้อยแล้วไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นรูปภาพบ้างแหละวิดีโอโปรโมทด้วยนั่นคือหลุดมาแล้วนั่นเองเราก็ได้เห็นรูปหน้าค่าตาของตัว collabo ที่จะมาใหม่ในวันนี้ สิบโมงเช้าย้ำนะครับเซิร์ฟจะเปิดอ่าเซิร์ฟเนี่ยจะปิดตั้งแต่สิบตั้งแต่ตีสี่แล้วก็เปิด สิบโมงเช้านะครับเปิดตรงเนาะ สิบโมงเช้าจะไม่เลื่อนนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปคุยเรื่อง collabo กันนะครับว่ามีตัวไหนเก่งบ้างตัวไหนกากบ้างควรเปิดไม่ควรเปิดหรือนะครับควรเปิดช่วงไหนดีนะครับเดี๋ยวเรามาบอกกันในวันนี้เลยก่อนอื่นเลยครับสนับสนุนโดยเพจ Lungyut Channel เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระบบ iOS นะครับเติมถูกแน่ๆนะครับต่อรองได้ในตอนนี้นะครับหลายๆแพ็คเนี่ยอาจจะอ่าราคาอาจจะยังสูงอยู่นะครับแต่ตอนนี้ถ้าใครสู้ไหวผมแนะนำให้เติมได้นะครับคืนนี้ยังเหลือเวลาอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นพรุ่งนี้เช้าหลังตีสี่ไปแล้วเราจะไม่สามารถเติมได้แล้วเนาะนั่นเองนะครับผมส่วน Ranger Card นะครับก็น่าจะเป็นของเดือนใหม่แล้วแล้วก็ Ranger Pass นะครับก็เป็นของเดือนใหม่เช่นกันนะครับไปจัดได้กับเพจ Lungyut Channel เนาะเข้าคิวได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดู teaser นะครับเป็น teaser ที่อ่าของไทยนะครับที่ปล่อยมานั่นเองนะครับสอง teaser เนาะนะครับว่ามีตัวอะไรกันบ้างนั่นเองมานี่เริ่มขึ้นแล้วสงครามระหว่างเทพและมนุษย์อ่าเมื่อกี้ครับขอขออนุญาตกอกลับไปหน่อยหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยนี่โฉมหน้าตัวละครทั้งห้าตัวครับที่มาเนาะอ่าเฮคาเลสใช่ไหมเฮคาลอสหรือเฮคาเลสตัวหนึ่งนะครับตัวแจ็คเดอะริปเปอร์พระศิวะอ่าอะไรอะจีจีจีฟุหรืออะไรสักอย่างนะครับตัวร้ายตัวหนึ่งแล้วก็เป็นท่านท่านท่านอะไรนะเขาชื่อท่านอะไรวะท่านบุดด้า <laughs> เรียกง่ายๆบุดด้าแล้วกันนะครับผมก็บุดด้ากับตัวแจ็คเดอะริปเปอร์ก็จะเป็นตัวเก้าดาวเนาะอ่ะมาดูกันเลยนี่อย่างเท่นี่นะครับมาอ่าเรียงกันเลยนะครับอืมแร็กนาร็อกภาคสองครับเทพและมนุษย์มาเป็น Ranger ตัวแรกจะเป็นเป็นใครอ่ะยังไม่ถึงนี่นะครับเป็นซากะโอ้โหในเกมเข้ามาเข้ามาในเกมก็ชื่อชื่อซากะนะครับหลีกเลี่ยงวลีไม่ว่าจะเป็นสักยมุนีหรือว่าพระพุทธเจ้าเลยคือหลีกเลี่ยงชื่อเอานั่นเองนะครับอ่ะเบื้องต้นครับเท่าที่ดูอ่ะมี skill buff อมตะครับ buff แน่นอนยืนไกลครับน่าจะเป็นสายไหวพริบนะครับตัวนี้เก้าดาวไหวพริบเนาะแจ็คเดอะริปเปอร์อ่าอุ้ยร่างนี้เท่จังอะเก้าดาวนะครับยิง damage เข้าไปนะครับตัวนี้น่าจะเป็นสายว่องไวที่ตีไกลเหมือนกันนะครับส่วนธาตุนี่ผมไม่รู้เนาะถ้าให้เดาก็บุดด้านี่อาจจะเป็นน้ำนะครับแล้วก็ตัวนี้อาจจะเป็นไฟก็ได้เนาะดูจากชุดเลย <laughs> ดูจากสีชุดเอานะครับผมอ่ะ นี่และ ในตรงนี้นะครับจะมีครบทั้งห้าตัวเลยตัวที่อยู่หน้าสุดนะครับก็จะเป็นตัวที่เป็นตัวแจกฟรีซึ่งผมรู้สึกว่าเอ้ยตัวแจกฟรีรอบนี้ดูน่ารักมากนะครับดูออกแบบมาได้สวยมากทรงผมดูแบบเวอร์วังดีนะครับผมชอบตัวแจกฟรี เก่งไม่เก่งไม่รู้เดี๋ยวเราจับทำพีร้อยได้กันนะครับมี ศิวะนะครับอ่ะศิวะก็คือยังก็คือยังเป็นตัวที่เท่อยู่ นะครับเหลือใครอีกไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าศิวะเฮกาเลสโอ้โหตัวยืนไกลสุดเนี่ย ไกลสุดน่าจะเป็นไอตัว อันนี้เปล่าวะเออโอเค อ่ะตัวซ้ายสุดเนี่ยนะครับน่าจะเป็นตัวที่ยืนไกลที่สุดนะครับตัวสายพลังเนี่ยผมให้เป็นตัวฟรีตัวฟรีเป็นสายเป็นสายพลังแน่เพราะว่ารู้สึกจะยืนใกล้นะครับ อ่าคู่เทพที่เป็นแจ็คกับบูด้าเนี่ยน่าจะเป็นว่องไวกับไหวพริบครับอย่างละตัวเนาะนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นโฉมหน้าของตัวละครใหม่นะครับทั้งห้าตัวเลยนี่อ่ะเอามาให้ดูกันมาฝากกันเอง ส่วนทีนี้นะครับที่อันนี้เป็นหัวคลิปเลยก็คือทำไมผมถึงไม่ให้เปิดกาชาเลยครับตอนที่เปิดเซิร์ฟมาอันนี้คือเท้าความไว้ก่อนว่าบางคนเนี่ยเขามีตั๋วไม่เยอะนะครับอ่ะอย่างยกตัวอย่างอย่างผมเนี่ยนะครับอ่ะ อย่าง ไอ ดี หลักผมเนี่ยมีแค่ยี่สิบหกตั๋วเองนะครับถ้าเปิด collabo มาแล้วลั่นหมดเลยยี่สิบห้าตั๋วเนี่ยนะครับ ผมคิดว่ามันอาจจะไม่คุ้ม นะครับสำหรับคนที่มีตั๋วน้อยเนี่ยแล้วเราคิดว่าตัวเองดวงไม่ดีเนี่ยห้ามเปิดเลยนะครับรอไปเปิด buff คู่เทพนะครับอ่าถ้าอยากได้จริงๆนะก็คือรอให้เพิ่มโอกาสคู่เทพมาก่อนแล้วเรารีบเปิดเลยอ่าแล้วก็ช่วงเวลาที่ให้อยากให้เปิดเนี่ยก็คืออย่างเช่นมันเพิ่มโอกาสสิบโมงเช้าใช่ไหมเรารีบเข้าไปเลยสิบโมงเป๊ะเราก็เปิดเลยนะครับเพราะว่าหลังจากที่ผมดูหลายๆเดือนมาแล้วเนี่ยนะครับหลัง อ่าเปิดเซิร์ฟมาแล้วก็ถ้ามีเพิ่มโอกาสเลยเนี่ยถ้าเราเปิดตอนนั้นเลยเนี่ยโอกาสออกเนี่ยรู้สึกจะได้จะได้กันเยอะนะครับเหมือนเป็นชิงของอ่ะแบบแบบเรามาชิงกันเปิดนะครับเราก็จะได้เออแล้วก็ อย่างเช่นถ้าแบบเป็นเพิ่มโอกาสวันอื่นนะครับวันจันทร์วันอังคารพุธอย่างเงี้ยแล้วมันเพิ่มโอกาสตอนสิบโมงเช้าเนี่ยเราก็รีบเข้ามาเลยสิบโมงเช้าแล้วก็เปิดเลยนะครับถ้าเรามาเปิดกลางคืนหรือมาเปิดทีหลังสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยมันจะไม่ค่อยออก อันนี้คือจากความคิดเห็นของคนในช่องทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผมเองหรือเพื่อนๆที่ดูไลฟ์สดนะครับก็พยายามบอกกันมาว่าเอ้ยพี่ช่วงเวลานี้มันไม่ได้นะนู่นนี่นั่นนั่นเองนะครับและก็วันนี้ เอ่อวันนี้ก็คือตัวกระดานหมุนนะครับตัวกระดานหมุนหมดไปแล้วที่เรียบร้อยนะครับกระดานหมุนไม่มีแล้วเนาะแล้วก็หมวกก็ไปแล้วเช่นกันนะครับใครที่ไม่ได้รับหมวกก็เสียใจด้วยนะครับเสียใจด้วยแล้วกันเพราะว่าเขาก็แจกมาเยอะเนาะเขาก็แจกมาเยอะเราก็พลาดได้เยอะเหมือนกันแต่ว่าบางคนก็ไม่ว่างหรืออาจจะได้ไม่ครบนั่นเองนะครับผมอ่ะไปลุย พี วี พี กันเลยนะครับวันนี้เราเล่น วันนี้เราไม่มีกระดานหมุนไงคลิปเรายาวไม่พอวันนี้เราต้องเล่น พี วี พี ก่อนนะครับเออ ทีมผมเนี่ยก็ยังอยู่กับโพไซดอนครับโพไซดอนยังอยู่กับทีมผมอยู่อ่าเดี๋ยวก็น่าจะเอามาเล่นเรื่อยๆนะครับโพไซดอนอ่า คือ ถ้าตัวเดือนหน้านะ ถ้าบูด้ากับแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยมีแฝงคลิกขึ้นมา ผมบอกเลย ไม่มีไม่ได้ นะครับ ไม่มีไม่ได้จริงๆ ทั้งสองตัว อาจจะเหมือนท่านอายก็ได้ คลิไม่ค่อยแรงนะครับ คลิเนี่ยแทบจะไม่แรงเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าพอเราเจอชนะธาตุแล้วเราใส่อัปเกรดธาตุเนี่ยมันสู้ได้สบายนั่นเองอ่ะอย่างท่านอายผมเนี่ยท่านอายเก้าดาวนะครับ ถึงท่านอายเก้าดาวผมเนี่ยจะเป็น ตัวแฝงคลิที่คลิอาจจะตีไม่ตายนะครับ ไม่โกงเท่าเลมกับเอมิเลียนะครับ ความคลิความแรงของเขาเนี่ยอาจจะไม่เท่า แต่เวลาเอเลนเก้าดาว max กระโดดข้ามมา แล้วเจอท่านไอเก้าดาวผมเนี่ยตีติดคลิเนี่ยตายได้ นะครับอ่าเราหวังจากการชนะธาตุก็ยังดีครับ ยิ่งบางคนเนี่ยโอ้โหไม่มีแฝงคลิเลยพี่โอ้พี่หอคอยผมก็ไม่ผ่าน stage หลักระดับยากผมก็ไม่ได้เออผมไปไม่ผ่านจริงๆนะครับเนี่ยถ้าได้ตัวแฝงคลิเข้ามาช่วยนะครับทีมก็จะดีขึ้น แต่ว่าก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าปีนี้แฝงคลิมันก็มาแล้วอ่ะคือไม่รู้ว่ามันจะมาอีกไหมนะครับ มันของท่านอายก็คือมาแล้วไงอืม คือถ้าเขามาเขาถ้าทีมงานเอามาอีกรอบนึงนะครับ ก็จะโอ้วิเศษเลย <laughs> ก็จะวิเศษเลยนะครับ ก็ใครที่ไม่มีตัวโกงๆจะได้มีตัวโกงเหมือนกับคนอื่นบ้างนะครับ จะได้เล่นสนุก อืม หรือถ้าไม่มีแฝงคลินะครับ ตัวใหม่ไม่มีแฝงคลิเนี่ยก็จะต้องไปลุ้นความสามารถ hyper นะครับ ที่ผมเดาเอาไว้นะ ผมคิดว่าในตัว collabo ทั้งห้าตัวที่มาเนี่ย จะต้องมีตัวหนึ่งนะครับ ที่มีความสามารถคล้ายๆกับรอบล่าสุดก็คือ barrier สมบูรณ์แบบเนี่ย ผมคิดว่า barrier สมบูรณ์แบบเนี่ยอาจจะอยู่กับ คู่เทพเดือนนี้หรือเปล่าอ่าคู่เทพของรอบเนี้ยที่จะมาเนี่ยนะครับผมคิดว่า barrier สมบูรณ์แบบอาจจะมาก็ได้นะครับ เออ อย่างเช่นไอตัวโคลนเพื่อนนะครับ โคลนพรรคพวกเนี่ยตอนแรกที่มาเนี่ย skill นี้มันอยู่ในมูลหุ่นไลกาใช่ไหมเป็นตัวธรรมดา แล้วเดือนถัดมาเนี่ยเป็น collabo ไมกี้ก็ความสามารถนั้นก็ไปอยู่กับตัวไทเคมิจิอ่าผมก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าเดือนนี้ความสามารถใหม่มันอยู่กับตัวแสงมืดอีกนะครับเป็นความสามารถ barrier สมบูรณ์แบบเอ้ยถ้าเป็นเดือนหน้าล่ะ collabo เดือนหน้าเนี่ย barrier สมบูรณ์แบบจะอยู่กับตัวคู่เทพไหมเออถ้าอยู่ด้วยนี่คือโอ้โหเก่งนะ อย่างเช่นสมมุตินะอันนี้แค่แค่เราลองเดานะ แต่ว่าถ้าคลิปนี้ลงแล้วเซิร์ฟก็น่าจะเปิดแล้วเพราะว่าผมอัดคลิปไว้ตอนกลางคืนนะครับแล้วก็ลงตอนเช้านั่นเองนะครับ สมมุติว่าบุดด้าเนี่ยมี skill buff อมตะมี damage ทะลุอมตะมี stun มีกระเด็นถอยหลังนะครับ แล้วก็มี barrier สมบูรณ์แบบอีก โอ้โห ยืนไกลมี damage มี buff โอ้โห แล้วก็มี barrier สมบูรณ์แบบอีกช่วยป้องกัน โอ้โหโหดนะ โคตรโหดเลยผมบอกเลยนะครับ ถ้ามันมาแบบนี้นะ หรือไม่ว่าจะเป็นหยุดเวลา ห้า วินะครับ เพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วย ก็ยังถือว่าเป็นความสามารถที่ ยังโหดมากๆอยู่ อืม แต่ก็ต้องรอดูก่อนว่าจะเป็นความสามารถใหม่ไหม อันนี้ก็มีโอกาสสูงเหมือนกันนะครับ ที่ความสามารถใหม่เนี่ย จะโผล่มาเลยหรือเปล่า แต่ว่าความสามารถใหม่มันเพิ่งมาไง ความสามารถใหม่มันจะมาติดติดกันสองเดือนเลยเหรอ มันจะมาเป็นแบบเดือนเว้นเดือนเลยเหรอ ความความสามารถใหม่หรือยังไงนะครับ เพราะความสามารถใหม่ล่าสุดแต่เป็นของหุ่นไล่กา แล้วก็เว้นมาเดือนหนึ่งโคลาโบ แล้วก็มาเป็นแสงมืดเดือนนี้ ความสามารถ hyper ใหม่ก็เพิ่งมา คือถ้าเดือนหน้าความสามารถ hyper ใหม่มา ผมว่ามันจะเร็วเกินไปหรือเปล่านะครับ มันก็อาจจะวนๆอยู่ในความสามารถเทพๆแหละ อืม แล้วทำไมทีมที่เราเจอนี่มีแต่บาวร็อกเก้าดาว max ฮัลโหลบาวร็อก เจอทุกทีมเลยเหรอ โอ้โห โหดมาก ทำไมวันนี้โหดจังอะ เฮ้ยอัลเบโดเก้าดาว max ผมยังไม่เคยสู้กับอัลเบโดเก้าดาว max เลยอะลองสู้หน่อย เรามีเอมิเลียกับอัลเบโด ลองดูซิว่าเอมิเลียเนี่ยจะตี cri อัลเบโดตายหรือเปล่า อ่า ชนะธาตุด้วย ใส่อัปเกรดธาตุด้วย เอามาลองดู อัลเบโดโดดข้ามมา ผมอยากเห็นว่าเอมิเลียยังแรงอยู่หรือเปล่า ชนะธาตุด้วย อัลเบโด อ้าวไปไหนหมดแล้ว ไม่โดดด้วย เออ เอเลนเราโดดกลับไป นี่อัลเบโดมาแล้ว มาแล้ว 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 อัลเบโดมาแล้ว คลิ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 ตาย <laughs> เฮ้ย ทำไมอัลเบโดบางจังตายง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ เรามีธาตุไม้กี่ตัว หนึ่ง สอง อ๋อ เรามีธาตุธาตุธาตุไม้สามตัวหรือเปล่า อัลเบโดก็เลยยืนไม่ได้ เฮ้ย แต่อัลเบโดเก้าดาว max เลยนะ เรา เฮ้ย มัน มัน มันง่ายเกินไปเปล่าวะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย อัลเบโดเก้าดาว max เลยนะ อ่ะ เดี๋ยวลองไปดูเกียร์ครับ เก้าดาว max ก็จริง แต่เขาอาจจะใส่เกียร์แบบธรรมดาธรรมดาก็ได้ เขาใช้อาจารย์เลเกนด้วย อาจารย์เลเกนด้วย โอ้โห สงสัยจะชอบอาจารย์เลเกน นี่ อาจารย์เลเกนก็ถ้าใครมีก็ใช้ได้ครับ เลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ มันไม่ดีตรงที่ว่า skill มันไม่มีอะไร แถมความสามารถ hyper เนี่ย แทบจะไม่ติดเลยสำหรับอาจารย์เลเกน เออ ใครอยากใช้ก็ลองลองเอาเสริมๆดูครับ ถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็เอาออกเนาะ โอ้อัลเบโดช่องกลางเป็นอันนี้ โอ้โห ไม่มีรองเท้าเหรอ รองเท้าเจ็ดดาว โอ้ ถ้ามีรองเท้าเจ็ดดาวเนี่ยอัลเบโดนี่คือแก่ง บอกเลย โอ้โห น่าเสียดายจัง ไม่เป็นไร ไปลุยกันต่อนะครับ เดี๋ยววันนี้สี่โมงเช้า เปิดมาเราก็จะรู้พร้อมกันแล้วนั่นเอง แต่ว่าผมก็มาทำคลิปคาดเดาไว้ก่อนนะครับ เผื่อแบบ เฮ้ย เปิดมา โอ้โห เป็น เป็นอย่างพี่ว่าเลยพี่เนี่ย เราก็จะกลายเป็นแบบผู้มาก่อนการ <laughs> อิจฉาคุณบิ๊กไง ช่วงนี้คุณบิ๊กเขาวาด fan art แล้วคือแบบเป็น เป็นผู้มาก่อนการหมดเลยอะไรเงี้ย เราก็แบบอยากเป็นผู้มาก่อนการบ้าง <laughs> โอเค โอเค มา เฮ้ย ทีมนี้ทำไมใช้เวลร้อยสี่สิบเยอะจังเลยอ่ะ แสดงว่านาฬิกาปู่มีของ เราจะไหวปะวะ นาฬิกาปู่ก็ดาว max เลยนะ ไม่ไหวก็ต้องไหว เอ้ย แต่เราใช้เจมม่วงนี่หว่า เจมม่วงมัน มันหยุดนาฬิกาปู่ไม่ได้ โอ้ตายแล้วอย่างงี้ โอ้ตายแล้ว อย่างงี้เราต้องรีบเผด็จศึกให้เร็วที่สุดนะครับ ก่อนที่กองทัพนาฬิกาปู่มันจะจัดการเราก่อนนั่นเอง เฮ้ย แต่เรามีไก่ทอง ไก่ทองช่วยด้วย ไก่ทอง ไก่ทองช่วยด้วยนะครับไก่ทองเป็นตัวธาตุแสงตัวเดียวของทีมผมแล้วที่มี damage นะครับ ที่ดีที่สุดละกัน <laughs> อย่างไอตัวมายากลเนี่ยมันมันก็ดีในส่วนของการแบบการยืนเนาะการยืน skill กระเด็นถอยหลังเงี้ยแต่เรื่อง damage ของมายากลเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่สุดเท่าไหร่ โอ้ยไอตัวนาฬิกาปู่เก้าดาว max คือออกมาเยอะมาก โอ้แล้วดูสล็อตน่าเกลียดน่าเกลียดสล็อต โอ้โหสล็อตปัก summon ไปตรงกลางเลยอ่ะดูดิ ตกโหตกตกไกลมาก summon summon ตกมาไกลมาก เนี่ยข้อข้อดีครับของสล็อตเก้าดาวที่ผมเคย ไม่ใช่เคยแหละผมบอกทุกคลิปครับว่าเอ้ยถ้าใครมีสล็อตเก้าดาวเนี่ยเอามาเอามาใส่ทีมป้องกัน เออในทีมป้องกันเนี่ยสล็อตเก้าดาวมันมันค่อนข้างเก่ง เออแต่ถ้าเจอบาวล็อกเก้าดาว max เนี่ยอันนี้ก็อีกเรื่องนึง <laughs> สล็อตอาจจะอาจจะไม่ได้เสกอาจอาจจะไม่ได้แบบสร้าง summon คือตายไปก่อน เอ้ยใช้ได้วะนาฬิกาปลุกเก้าดาว max สู้ได้ไงวะเฮ้ย แปลกๆมีกลิ่นหรือเปล่าวะขอดูหน่อย นาฬิกาปลุกเก้าดาว max เอ้ยเกียร์ก็ดีนี่ โอ้โหเกียร์โคตรดีเลย เกียร์ดีกว่าผมเยอะแต่น่าจะเป็นเพราะว่าเนี่ยเขาใช้ เลเวลร้อยสี่สิบสามตัวเลยมันก็เลยเป็นจุดอ่อนถ้าเขาเอาสามตัวนี้ออกนะครับเล่นทั้งหมดเจ็ดตัวผมแพ้ผมบอกเลย ไอ้สามตัวเมื่อกี้คือมันเป็นตัวดึงทีมให้ให้แบบ ให้มันให้มันแบบให้มันระดับมันต่ำมันต่ำลงนะครับคือ เอาตรงนะเลเวลร้อยสี่สิบเนี่ยถ้าอยากจะใช้จริงๆให้ใช้สักตัวเดียวพอเลือกสักตัวหนึ่งถ้าแบบโอ้ยอย่างเช่นเราอยากใช้แบบ ไอตัวหนอนแสงอย่างเงี้ยแต่อยากใช้แต่เราไม่มีกบเราก็ใช้แค่เลเวลร้อยสี่สิบแค่ตัวเดียวของทีมตัวอื่นๆเนี่ยพยายามให้มันเป็น hyper max ultra max เก้าดาวหรือเก้าดาว max อะไรเนี่ยก็ก็พยายามปั้นนะครับถ้าตัวละครไม่ max เราเสียเปรียบนะครับผมบอกเลยเราเสียเปรียบมาก ไปเลย เฮ้ยจุ๊บ อืมหืมบาวร็อกเก้าดาว max คุณพระคุณเจ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ พี วี พี เนี่ยไม่ใช่พรุ่งนี้ดิวันนี้หลังจากอัปเดตเข้ามาเนี่ยเปิดเซิร์ฟมาเนี่ย มาดูกันว่าตัวใหม่จะทำการเปลี่ยน meta พี วี พี หรือเปล่านะครับ เออตามจริงผมก็ไม่อยากพูดคำว่า meta เท่าไหร่อยากเรียกคำว่าแบบความเก่งความฮิต อะไรเงี้ยคือ meta มันดูเป็นเป็นคำที่แบบเฮ้ยตัวนี้ไม่ไม่ว่าไม่ว่าอยู่ลีกไหนก็เก่งหมดเลยแต่ตัว Ranger บางตัวเนี่ยนะครับมันจะเก่งอยู่แค่บางลีกเฉพาะลีกเท่านั้นอย่างเช่นเห็ดพิษก็อยู่ได้แค่ master ตำนานก็ไม่ไหวละ master สามเห็ดพิษอยู่ได้แค่นี้อะไรเงี้ยบัตเตดอยู่ได้แค่เพชรนะอะไรพวกเนี้ย แต่ละตัวเนี่ยมันจะเก่งในแต่ละลีกนะครับเราจะเรียกว่า meta เนี่ย meta มันคือทั้งหมดไงอืม เฮ้ยไปอีกตาหนึ่งขอทีมแบบ หนาๆหน่อยสิ รู้สึกช่วงนี้เรา damage ค่อนข้างเยอะนี่เราใช้โพไซดอน เราใช้โพไซดอน damage เราก็เลยค่อนข้างที่จะเยอะหน่อย ว้าวเก้าดาว max สามตัวเลยเหรอว้าว ไม่เอา <laughs> เก้าดาว max สามตัวเลยเราเก้าดาวธรรมดาเยอะนะครับเดี๋ยวเราสู้ไม่ได้ เฮ้ย ไม่ไม่เอา อืมโอ้โหมายากลตายยากอีกอ่ะโอเค น่าน่าจะพอไหวถ้าม็อบเขาไม่ไม่ลอบสังหารเราเยอะเกินไปนะ อืมถ้าม็อบเขาไม่ลอบสังหารเราเยอะเกินไปแล้วก็โอเคอยู่ วิ่งไปเลย เรามีไอ้ไว้เราก็หวังว่าไอ้ไว้จะเจาะ ตัวมายากลเก้าดาวแม็กได้นะครับเราหวังอย่างยิ่งเลยไอ้ไว้สู้ตาย เด็กหลังวัด ก็เก่งได้ นี่เพียงแค่มีโจมตี skill โดนแน่นอน ไอ้ไว้สู้ตายไอ้ไว้สู้ตาย ไอ้ไว้สู้ตายไอ้ไว้สู้ตายให้โดนตัวหนืดอ่ะ ไม่ใช่ไม่ตัวหนืดแร่หนืดแร่หนืด ไม่โดนเราโดนแร่หนืดเหรอ ใครอะตัวอะไรอะ ไอ้บาวสวินเหรอโอ้ แร่หนืดติดดีนะเนี่ยอันนี้คือจะหมดอีเวนต์ตัวเองแล้วก็คือติดดีว่างั้น <laughs> หรือยังไง โอ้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 นี่โพไซดอนทำโพไซดอนพยายามทำผลงานอยู่ นี่โพไซดอนเสียบเอมิเลียตายหมดเลยแช่แข็งไปเลย โพไซดอนเสียบเสียบ เสียบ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 เออนี่ นี่นี่นี่เสียบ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 เออดีว่ะ <laughs> อันนี้ดีจริงนะเอาโพไซดอนกลับมาเล่นนี่คือเออเออว่ะมันช่วยทีมได้เยอะเหมือนกันแฮะ เออเราไม่มี damage ข้ามหลังตึงๆไงนี่เรามีเอาโพไซดอนมาข้ามหลังสองเลย ข้ามสองตึงๆ พัดกลับไป โอ้โหฝั่งตรงข้ามทำไมตัวละครเขาเยอะจังเลย อืมไอตัวมายากลเขาเป็นเก้าดาว max ด้วยแหละมันก็เลยจะถึก มากๆอึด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 แต่ไอ้ไว้เราต้องสู้ได้ไอ้ไว้ ไอ้ไว้ตีมัน โอ้ตายหมดโอ้โหอนุบิสเก้าดาว max เฮ้ย ไม่ใช่อนุบิสดิมายากลเก้าดาว max มันมันควรจะถึกกว่านี้เปล่าวะ นี่นะ ทำไมมันดูบางจังเลยอ่ะเก้าดาว max เลยนะหรือใส่เกียร์ไม่ดีหกดาวเหรอ เฮ้ยเกียร์ก็ไม่น่าเกลียดนะ เกียร์ก็ไม่น่าเกลียดนะ หลบต้านอะไรทุกเอ่อหลบ skill อาจอาจจะยังน้อยไป ทุกอย่างก็โอเคนะโอ้ด้วยความสามารถไม่ดีโอ้โหนี่ถ้าได้ร่างโคลนนี่เราอาจจะแพ้ไปเลยก็ได้ โอ้โห โอ้ยแต่เกียร์ชิ้นอื่นดีอยู่ เกียร์ชิ้นอื่นดีอยู่โอ้โหโอ้โหโคตรดีเลย โอเคนะครับอ่ะสรุปคลิปคลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับการมาบอกกล่าวไว้ก่อนนะครับใครที่มีตั๋วน้อยมี ruby น้อยนะครับรอเพิ่มโอกาสดีกว่าเนาะเกมอัปเดตมาไม่รู้ว่าคนดูเนี่ยนะครับไม่รู้ว่าคุณจะกดมาดูคลิปผมตอนไหนก็ตามไม่ว่าจะเซิร์ฟเปิดแล้วหรือเซิร์ฟยังปิดอยู่นะครับก็ถ้ามีตั๋วน้อยก็รอเพิ่มโอกาสคู่เทพก่อนนะครับเน้นย้ำว่าคู่เทพนะนะครับตัวอื่นเนี่ยมันอาจจะไม่เก่งเลยนั่นเองส่วนใครที่มีโอ้โหพี่ผมมีหนึ่งร้อยห้าสิบตัวผมมีหนึ่งร้อยเก้าสิบตัวผมมีสามร้อยตัวอยากจะแบ่งเปิดสักห้าสิบตัวก่อนตอนแรกอันนี้ผมก็ไม่ว่ากันเพราะมีเยอะไงแต่บางคนเขามีน้อยเนาะก็ต้องตัดสินใจหน่อยนึงว่าเราจะเปิดช่วงไหนนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย